ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ มื้อนี้ยายลีก็มาทำบุญปากอ่าวนี่ล่ะจ้า ค่ะ มื้อนี้ยายลีก็เข้ามาไหว้แม่กวนอิมค่ะ จากบทสวดของพระแม่กวนอิมเนาะค่ะเนาะ เจ้าแม่กวนอิมค่ะ ยายลีก็กราบขอขมาไหว้เพิ่นละจ้ะ ค่ะ ยายลีสิพาชมรอบๆ เนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ค่ะ ขอลูกช้างถ่ายทำวิดีโอด้วยค่ะ นี่จ้ะ รอบๆ บริเวณค่ะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมเฮาเนี่ยจ้ะ อยู่ปากอ่าวนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นประดับประดา สวยงามในศาลเจ้าเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ค่ะ ยายลีสิถ่ายรอบๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เป็นมีมังกรเป็นบริวารของพระแม่ ค่ะจ้ะ ค่ะ สิมีภาพวาดเนาะค่ะเนาะ ภาพวาดแต่ละภาพสวยงามมากค่ะ ค่ะ ภาพเก๋ๆ มากค่ะ ภาพวาดแต่ละภาพสวยงามมากค่ะ พี่ๆ จ๋า จ้ะ ไปเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ จ้ะ ค่ะ พาพี่ๆ ค่ะ เนาะค่ะเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาหลายหลายค่ะ จ้ะ ยายลีสิพาชมค่ะ ภาพฝาผนัง โอ้ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่ๆ จ๋า นี่จ้ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ น้องอันยายลีก็ไปชนเล็บมังกรเพิ่นค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ ยายลีถอยหลังค่ะ ยายลีขอโทษขออภัยด้วยจ้า เนี่ยจ้ะ ขอโทษเด้อค่ะ ค่ะ พาพี่ๆ ชมให้รอบๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกท้อ นี่จ้ะ ค่ะ ในด้านในของศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายลีสิพาออกไปชมค่ะ ทะเลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จุดนี้ก็คือขุนสมุทรจีนนี่ล่ะจ้ะ วัดขุนสมุทรจีนค่ะ จ้ะ ไปยายลีพาพี่ๆ ออกไปชมทะเลค่ะ อึ๊บ ค่ะ นี่ค่ะ ทะเลปากอ่าว ที่พี่เห็นดำๆ ตรงข้างหน้านั่นเด้อค่ะนะคะ แต่กี้ก็สิเป็นหมู่บ้านเด้อค่ะเด้อ สิเป็นหมู่บ้านเนี่ยจ้ะ ก็สิมีเสาไฟ เสาไฟฟ้าปักอยู่ค่ะ แต่กี้ก็เป็นหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ ตอนหลังน้ำทะเลก็มายึดครองไปค่ะ ชาวบ้านก็ได้ถอยร่นขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ พาพี่ๆ ดูรอบๆ เนาะค่ะ ศาลเจ้าแม่กวนอิมเฮาก็อยู่ปากอ่าวเนี่ยค่ะ ลมแฮงๆ หนาวๆ ค่ะ เนี่ยจ้ะ แต่กี้ก็เป็นชุมชนหมู่บ้านชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ยังมีเสาไฟฟ้าปักอยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่เพิ่นก็ได้ร่นถอยขึ้นไป เพราะว่าน้ำมันก็บกขึ้นมาค่ะ ชาวบ้านก็อยู่บ่ได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายลีสิพาไปทางพุ้นค่ะ สิมีที่เดินชมวิวเนาะค่ะ มีเรือสัญจรค่ะ เห็นหลายเลยค่ะ สายจะวิ่ง เสียงเรือยนต์ก็จะวิ่งกันทั้งวันค่ะ ทั้งหาปลา ทั้งรับส่งผู้โดยสารค่ะ สุดลูกหูลูกตา อ่าวไทยจ้ะ นี่เนาะ สวัสดีค่ะ